อ่านออก เขียนได้ เรียนรู้ด้วยกระบวนการ LEP โดยใช้งานโมเดล ความสำคัญของผลงาน ตามที่โรงเรียนได้รับจัดสรรงบประมาณสำหรับโรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษ โรงเรียนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดารและโรงเรียนพื้นที่เกาะ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญในการส่งเสริมการเรียนรู้ด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย ตามนโยบายและจุดเน้นประจำปีงบประมาณ 2568 ถึง 2569 โดยน้อมนำพระบรมราชบายในหลวงรัชกาลที่ 10 ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ โรงเรียนอนุบาลงาว ภาณุนิยม เป็นโรงเรียนหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 นักเรียนส่วนใหญ่มาจากหลายชุมชนทั่วอำเภองาว บางกลุ่มเป็นนักเรียนชาติพันธุ์ บกพร่องทางการเรียนรู้ บางคนเป็นนักเรียนที่ย้ายเข้ามากลางคัน ทำให้มีปัญหาด้านการอ่านการเขียน การเรียนไม่มีความต่อเนื่อง จึงเป็นปัญหาที่ต้องพัฒนาในการส่งเสริมการอ่านการเขียนด้วยกระบวนการ LEP โดยใช้งานโมเดลดังนี้ N Network การสร้างเครือข่ายประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง G Goal มีเป้าหมายแห่งความสำเร็จในการขับเคลื่อนการอ่านการเขียนให้ประสบความสำเร็จ A Active Learning การเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมสร้างสรรค์การเรียนรู้การอ่านการเขียน O Outside Time กิจกรรมเสริมทักษะนอกเวลาเรียนต่อยอดองค์ความรู้ เปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงศักยภาพด้านทักษะการใช้ภาษาไทย เช่นการแข่งขันในกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ หรือตามโอกาสที่ได้รับเชิญประชาสัมพันธ์ เป้าหมายการดำเนินงาน 1. เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาความสามารถด้านการอ่านการเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 2. เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย 3. ส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถอ่านออก เขียนได้ 4 ด้าน คือการอ่านออกเสียง การอ่านรู้เรื่อง การเขียนถูก และการเขียนได้ 4. เพื่อส่งเสริมให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาและพัฒนาการอ่านการเขียนภาษาไทยของนักเรียน กระบวนการดำเนินงาน ปัจจัยสำคัญในการยกระดับคุณภาพการศึกษา เพราะการอ่านออกเขียนได้นั้นเป็นเครื่องมือในการแสวงหาความรู้ของนักเรียน ถ้านักเรียนอ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ อ่านไม่คล่อง เขียนไม่คล่องแล้วก็ยากที่จะแสวงหาความรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ด้วยเหตุผลนี้จึงได้จัดทำโครงการพัฒนาทักษะการอ่านการเขียนและการสื่อสารภาษาไทย เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเกิดการพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียน การคิดวิเคราะห์ นำไปสู่การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพและมีคุณภาพตามเป้าหมายของหลักสูตร และต่อยอดเพื่อยกระดับทักษะการอ่านการเขียนและการสื่อสารภาษาไทยให้ดีขึ้น ด้วยกระบวนการ LEP ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ 1. L Learn the Basics การเรียนรู้สิ่งที่เป็นทักษะพื้นฐานการอ่านออกเสียง การเขียนพยัญชนะ สระ ให้แม่นยำ ฝึกอ่านแบบแจกลูก การอ่านแบบสะกดคำ การสอนอ่านจากภาพ 2. E Easy to Hard จัดกิจกรรมการเรียนจากสิ่งที่ง่ายไปหาสิ่งที่ยาก จัดลำดับประสบการณ์การเรียนรู้หรือเนื้อหา โดยเริ่มจากเรื่องที่ง่ายไม่ซับซ้อนไปสู่เรื่องที่ยากขึ้นลึกซึ้งขึ้นตามลำดับ เพื่อให้ผู้เรียนค่อยๆ พัฒนาความเข้าใจและทักษะ 3. P Practice to Perfect ฝึกฝนสิ่งที่เรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ ทั้งการอ่าน การเขียนและคิดวิเคราะห์ การฝึกฝนการอ่าน การเขียนอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องทั้งที่บ้านและโรงเรียนจะช่วยนักเรียนพัฒนาทักษะและความสามารถให้ดียิ่งขึ้น 1. การอ่านออกเสียง 2. การอ่านรู้เรื่อง 3. การเขียนถูก 4. การเขียนได้ จัดกิจกรรมวัยแรกเริ่มเสริมอ่านเขียน กิจกรรมอ่านเขียน เรียนรู้ตามแนวพิซซ่า และกิจกรรมสนุกอ่านสำราญเขียน ร่วมกันสร้างนวัตกรรม แบบฝึกทักษะการอ่านการเขียน แบบประเมินความฉลาดรู้ด้านการอ่านพิซซ่า ทดสอบความสามารถด้านการอ่าน การเขียนของนักเรียนในชั้นเรียนทุกคน นำกระบวนการ LEP มาใช้แก้ปัญหาและพัฒนากับนักเรียน 4 ด้านดังนี้ นำผลการสอนมาสะท้อนผลในการพัฒนาปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ ร่วมกับผู้ปกครองนักเรียนในการขับเคลื่อนการอ่านการเขียนให้ประสบความสำเร็จ ผู้บริหารโรงเรียนนิเทศภายในและประเมินความก้าวหน้าในการพัฒนาการอ่านการเขียนสัปดาห์ละหนึ่งครั้งด้วยกระบวนการนิเทศ NQAO Model ครูประเมินผลนักเรียนหลังเสร็จสิ้นการเรียนการสอน ผู้บริหารและครูผู้สอนร่วมกันสรุปผลการดำเนินงานและรายงานผลต่อคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองหลังเสร็จสิ้นภาคการศึกษา ผลการดำเนินงาน 1. ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ปีการศึกษา 2567 เปรียบเทียบข้อมูลเพื่อใช้พัฒนาและส่งเสริมผู้เรียน ผลจากการเปรียบเทียบคือ ผลการประเมินการอ่านออกเสียงและการอ่านรู้เรื่องรวม 2 สมรรถนะ ระดับโรงเรียน 86.79 ระดับประเทศ 78.72 ซึ่งสูงกว่าประเทศ 2. ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ปีการศึกษา 2567 เปรียบเทียบข้อมูลเพื่อใช้พัฒนาและส่งเสริมผู้เรียน ผลจากการเปรียบเทียบคือ ผลการประเมินด้านภาษาไทยระดับโรงเรียน 69.50 ระดับประเทศ 61.21 ซึ่งสูงกว่าประเทศ 3. ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ปีการศึกษา 2567 เปรียบเทียบข้อมูลเพื่อใช้พัฒนาและส่งเสริมผู้เรียน ผลจากการเปรียบเทียบคือ ผลการประเมินรายวิชาภาษาไทยระดับโรงเรียน 55.03 ระดับประเทศ 54.20 ซึ่งสูงกว่าประเทศ 4 รางวัลที่ได้รับ การแข่งขันทักษะภาษาไทยตามโครงการรักภาษาไทย ประจำปี 2568 1. รางวัลเหรียญทองชนะเลิศการแต่งคำประพันธ์ระดับชั้นป .4 ถึง 6 2. รางวัลเหรียญเงินการคัดลายมือ ระดับชั้นป .1 ถึง 3 และระดับชั้นป .4 ถึง 6 ปัจจัยความสำเร็จ ปัจจัยภายใน 1. สถานศึกษาจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาให้เป็นไปตามกรอบหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสอดคล้องกับสภาพปัญหาและความต้องการของชุมชนและสังคมอย่างแท้จริงโดยมีครู ผู้บริหาร ผู้ปกครองและชุมชนมีส่วนร่วม 2. ผู้บริหารประชุมคณะครู ชี้แจงการดำเนินงานตามนโยบายให้การสนับสนุนเชิงนโยบายให้คำแนะนำสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนานักเรียนด้านการอ่านการเขียนของนักเรียนด้วยกระบวนการ LEP 3. ครูพัฒนาการเรียนการสอน Active Learning โดยผู้เรียนมีส่วนร่วมอย่างกระตือรือร้นในกิจกรรมการเรียนรู้ส่งผลให้การประเมิน RT NT โอเน็ตปีการศึกษา 2567 ภาษาไทยสูงกว่าระดับประเทศ 4. มีการนิเทศกำกับติดตามผลการดำเนินงานอย่างใกล้ชิด และประชุมคณะครูและบุคลากร เพื่อร่วมกันประเมินสถานการณ์และกำหนดแนวปฏิบัติที่เหมาะสมกับสถานการณ์เป็นระยะอย่างต่อเนื่อง และนำผลการวัดผลและประเมินผลมาใช้เพื่อวางแผนปรับปรุงและพัฒนาด้านการจัดการเรียนการสอนตามกระบวนการ LEP ปัจจัยภายนอก การมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในการดำเนินงานร่วมกันติดตามดูแล ให้คำแนะนำแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ได้แก่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต1คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน ภาคีเครือข่าย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง